สวัสดีครับ อยู่กับนาย Spetsnaz01 นะครับ อยู่กับเกม Battlefield Bad Company เวียดนามครับ ช่วงนี้เป็นช่วง special ครับ special <coughs> ก็คือโหมดนี้จะเป็นการเล่นแบบเวียดนามครับ จะเป็นภาคเวียดนามเลย นะ ภารกิจของโหมดนี้ก็คือถล่มกล่องครับ เดี๋ยวมันจะเป็นโหมดยูซุสก็คือเป็นกล่องเหลี่ยมๆให้เราไปถล่ม อะไรอย่าพูดมากทำเพลงเลยเราก็ไปลุยดีกว่านี่ผมใช้ปืนโบราณมาก ปืนอะไรนะ M1 ใช่ไหมใช่ถูกต้อง โอเค ในเกมนี้มันจะเป็น map เปิดกว้างเรื่อยๆครับ เราต้องค่อยๆไปถล่ม นะ นั่นไงไอ้พวกเขมรเอ้ยไม่ใช่เขมรเวียดนามเวียดนาม โอ้ยชาร์จมานี่ยิงไม่ตาย เสร็จไปหนึ่งดอกงามงามงาม นั่นนั่นนั่น นั่นนะ ใช่ไหมไม่ใช่ ตาถั่วบ้างอะไรบ้างครับ <coughs> โอเคเราเจอปืนกล เอ้ย sniper ครับ น่ะมันอยู่ตรงนั้นอีกคนหนึ่งอะตรงปราสาท ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ๋อปืนร้อน ชิ นะ โอเค enemy down ตอนนี้คือโอ้ ผมเล่นเซฟฝรั่งนะครับคนอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคนก็เข้ามากันเอง <coughs> ไม่ต้องรีบครับ โอเค อันนี้คือการจอยทีมนะครับผมจะจอยเข้าไป Enter attack โอ้โอ้โอ้เกือบไป แม่งเต็มเลยสัตว์ โอ้ปืนแม่งกระหลัวโอ้ยปืนกระหลัวแล้วกูกากเองวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเราเกิดใหม่ก็เกิดใหม่ เกิดบนฮอแม่งไง โอ้อยู่ยากละฮออยู่ยากละเกิดฐาน โอ้ยเกิดได้นะ ตายกูตายกูตาย เข่าหัวกูตุย <coughs> นะเกมนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะศัตรูมารอบทิศทุกด้านทุกที่ เนี่ยเต็มไปหมดเลย นะ โอ้ย ตอนนี้ผมอยู่ทีมที่เสียเปรียบแต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอก แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่ ก็อาจจะชนะมั้ง <coughs> โอเคจอดรถมาตรงนี้ โอเค จอดขนาดนี้แล้วก็กด F2 ครับ เห็นใครก็ยิงแม่งเลย โอเคดาว ไปนะ โอ้ยเชี่ยโอ้โหพ่อมึงต้นไม้ระเบิดเลยเชี่ย ปืนกลในเชี่ยต้นไม้ไปเลย เฮ้ย โอเคตายละ <coughs> โอเคแล้วก็ฆ่า6ตาย3แล้วตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปถล่มเวียดนามกัน เดี๋ยว ไปทางไหนวะกู นั่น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  โอเคดาว มีไหม มีไหมมีไหม เฮ้ยนั่น นั่นนั่นบนเขาบนเขาลงไปแล้ว เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องระมัดระวังด้วยเพราะด่านนี้มันเวียดนามมันเนียนกับพื้นที่มาก <coughs> เวียดนามก็ขึ้นชื่อในการมุดรูอยู่แล้วต้องระวังด้วย <coughs> แต่คนเล่นเขาไม่ใช่เวียดนามเหรอเด้ โอเค เข้ามาประจำตำแหน่งรถ เอ้ย ว่าพี่ชี อ้ายต้นไม้ระเบิด เชี่ยปืนกลแน่เหรอวะแม่งยิงต้นไม้ระเบิดเนี้ย นะ รถถังแม่งจะยิงบ้านตูมเลยไหมเนี่ยไอ้สัตว์ขนาดปืนกลต้นไม้ยังเอ้ย รถถังระเบิดแน่ อ๋อ โอเคหนึ่งดอกเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเอาตายสองโอเค นะเรามีหน้าที่คุ้มกันรถถังนะ โอเค นั่นน่ะ
NVA regulars pouring in.
เฮ้ย เกือบไปเกือบไป นั่นน่ะ โอ้โดนยิง อู้โบนสตาร์ ไหนวะ นะใจเย็นๆนะครับ เกมนี้ต้องใจเย็นๆ
Contact! Enemy troops moving my way!
ยังเหลือคนหนึ่งครับยังเหลือคนหนึ่ง ช่างมันนะ มาแล้วมาแล้ว ตาย Contact enemy enemy down เฮ้ยเชี่ยต้นไม้ <laughs> ต้นไม้แม่งเกรียน เฮ้ย โอ้ยโอ้เอาไปแล้วไปแล้วเอามึงเฮ้ยมึงมาไงเนี่ยเฮ้ยลงไปสัตว์ลงไป <laughs> รถกูไอ้เหี้ยรถกูออกไป รถกู <laughs> รถกูไอ้สัตว์ลงไป หล่อนะมึงไอ้สัตว์นี่ ไอ้ควายรถกู แม่งไปไปไป เนี่ยครับมันให้มาระเบิดกล่องนี้ครับ นี่คือภารกิจของด่านนี้เอาเอ้ย โอเคเราไปหาที่หมบ ภารกิจก็คือคุ้มกันกล่องนี้ไม่ให้พวกมันมาแก้ระเบิดครับเหมือนการแบบวางบอมอ่ะแต่ว่านี่จะเป็นเหมือนวางบอมตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดนะ <coughs> ถ้าเราเคลียร์ทางได้เราก็จะได้ขยายพื้นที่ไปทางต่อไป โอ้ยไอ้เชี่ยนี่ โอเคกล่องระเบิดแล้ว ตอนนี้เรา19ตาย3นะครับ รีโหลด เฮ้ย enemy down วู้ โอเคแมตช์เปิดแล้วครับไปกันต่อเลย <coughs> ขึ้นดิเฮ้ย รถถังสมัยนี้อาจจะโบราณไปหน่อยนะสงครามเวียดนาม จะก็มาเปิดเพลงเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ นะ รถถังแม่งเปิดเพลงโคตรล็อกเลยสัตว์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีเรื่องมีเรื่อง ไม่โดน โอ้ย RPG RPG เอ้ยเอ้ย นั่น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  เอาไปแดกเต็มดอกไม่ตาย โอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้อมปืนกลดีกว่าครับ โอ้โดนไปแล้วเราโดน RPG ไปล่ำแล้วดอกนึง ไปซ่อมรถถังก่อน โอเค <coughs> เอาเฮ้ยเอาไอ้เฮ้ย ขึ้นรถถังทำไมวะเนี้ย ช่างมันเราลง เฮ้ยประตู ช่างมันปล่อยไปปล่อยไป โอเคดูสิ โอ้ย sniper อันนี้มีดาว โอเค target neutralize ทำการแฮกกล่องฮะ โอ้ยเชี่ยแม่งยิงข้างหลังไอ้สัสโอ้เถื่อนไว้เฮีย เวล30เนี่ย หน้าแม่งโคตรเวียดนามเลยเชี่ย <laughs> มีปืนอะไรให้ใช้บ้างมาใช้ปืนนี้กันดีกว่า โอ้ fucking job boy นี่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 รถเทพ รอ แต่เราจะไม่บูครับเราจะไม่บูเราจะปล่อยรถมันไปแล้วขี่แค่นี้แหละครับเราจะเป็นหน่วยซุ่มโจมตีนะ ไหนเอ้ยนั่นนะโอ้ยเชี่ยโอ้ยแม่งตุ๋ยกูไอ้ตัดโอ้ยเวล30อีกแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าฟาดเคราะห์นะ มาเกิดกับเพื่อนครับสปาวมาที่เพื่อน การสปาว ตายกูตาย โอ้นั่น โอ้ <laughs> โดนระเบิดกูตาย <laughs> M21 ด้วย ใจเย็นใจเย็น โอเคเราบอมได้แล้วพอมาแล้ว <coughs> เอาออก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  Enemy down Reloading ใช้หมด Enemy วู้ โอ้แม่งบินเลย โอ้ นี่ โอ้เนียนนี่หว่า <coughs> เอาใหม่ครับโดนสอยเหมือนกันนะ ไปสอยเขาโดนเขาสอยต่อ นั่งเนียนเหรอไม่ตายอีก ใช้ เกาะกำบังให้เป็นประโยชน์ วู้ headshot ไหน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  หาเหยื่อก่อนนะหาเหยื่อ นั่นไง แปลกแปลกแปลก
Contact! Enemy troops moving my way!
ยังไม่มีมุมยิงครับแต่ตอนนี้ยิงได้แล้ว headshot เฮ้ยไม่ทันนะ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเล่น snipe ต้องใจเย็นๆเกมนี้ โอ้เชี่ยไม่โดน เฮ้ย ไม่ครับไม่ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ยโดนหลอยไอคนเดิมมึงชิวนะมึงชิวไอสัตว์นั่งชิวนั่งชิวนะ นั่งชิวอย่างนี้มันเลย อย่าให้กูได้ฮอนะ กูได้ฮอแล้วกูจะซ่านเลยนะมึงคอยดูนะทีนี้มึงมีเรื่อง มึงมีเรื่องกับกูแล้วไอสัตว์ sniper เนี่ย ไอแสด มึงตายไอ้ เพลงแม่งเพราะดีว่ะ ไหนไหนมึงไอ้ตายไอ้ปั๊บ นั่นแหละ นะแม่งวิ่งเข้าป่าคนนึงไอ้สัตว์เก่งเก่งวิ่งเข้าป่า ไหนมึงอยู่ไหนนี่มึงอยู่นี่ใช่ไหม
Going the wrong way!
ไหนมึงอยู่ไหนในป่ามองไม่เห็น โอ้ฮอโดนยิง
Hey, you're leaving the area of operation!
คนเริ่มเยอะแล้วครับ ฮอภาคนี้ขับมันสุดละขับง่ายกว่าภาค standard อีก
Back here! Who taught you to read a map?
นะ บินช้าๆช้าๆ ชิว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 ครับชิวชิวใจเย็นๆครับใจเย็นๆขึ้นฮอเราต้องชิวๆนะหมุนช้าๆนะเราต้องกด W นำหน้านะ ช้าๆแล้วก็ลอยบูมแล้วแม่งก็ไม่โดนสักคน เอาใหม่เอาใหม่ นี่มึงโอ้โห เต็มดอกไปอีกคน 29ตาย8ครับสกอร์สวยมากๆตอนนี้ นะอีกคนหนึ่ง นั่นแหละไปอีกศพหนึ่ง ครับบินช้าๆชิวๆใจเย็นๆหาเหยื่อ นะ มึงไม่ตายใช่ไหมเดี๋ยวกูมามึง อาจยิงกู วน โดน <coughs> ฮอจะร่วงแล้วครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮอร่วงเราก็เริ่มใหม่ได้ ชิวๆชิวๆใจเย็นๆค่อยๆยิง เหมือนไก่เหมือนปลาให้เรายิงเลยว่ะไอ้พวกนี้ โอ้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 ฮอจะพังละฮอจะพังแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคได้เวลาทิ้งฮอแล้วครับ เกยตื้นหน่อย โอเค กลับเข้าสู่โหมดสไนครับ นะ วีโรดิ เสียงปืน Enemy วีโร ระเบิดออก ฮะ ไปไหนแล้ววะเฮ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ยมึงตายแน่สัตว์ เอาไอ้เชี่ยโดนต้นไม้ โอ้ไอ้สัตว์โดนต้นไม้ไอ้เชี่ยบอมแม่งเลยตัดไม่ไหวแล้วเอา
Today, Central Command released a press briefing claiming one of the greatest victories of the war.
นะ
U.S. troops decimated North Vietnamese Army regulars sent to attack the demilitarized zone. Commanders said this
โอเคครับงั้นก็นะจบคลิปภาคนี้แต่โดยดีเสียเถิดนะ จ้าก็อะไรโอเค ขอลาไว้ด้วยนี่ครับสวัสดีครับ